ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Cat
แคท ยังไงนะ
Fight
เอาใหม่
ยังไงเปล่าวะ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
Cat Fight และ Cat Fight วันนี้นะคะ
ไม่เป็นไร
ของเราเนี่ยมีสปอนเซอร์ด้วย
อ่ะแน่นอนจ้าเพราะว่า
ผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีนะคะนั่นก็คือแอป
ใช่ค่ะ
Lazada นั่นเอง
เพราะว่าช่วงนี้นะมันช่วงใกล้วันเกิดของ Lazada ค่ะเขามีแคมเปญพิเศษ Lazada Party 7 ปีดีลดีต้องช็อปวันที่ 27 มีนานี้เนี่ยคือจะมาฉลองวันเกิด 7 ปีของ Lazada ค่ะอย่างยิ่งใหญ่เลย
ยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะ
ยิ่งใหญ่ขนาดที่ว่า
ลดสูงสุดถึง
เขา
90% เลยแล้วก็มีดีลมากกว่า
ใช่แล้วเขา
7 ล้านดีล พร้อมกับคูปองส่วนลดกว่า
เฮ้ย
700,000 คูปอง โอ้ my god
โอ้โหพอ 7 ปีเนี่ยนะคะเขาก็มีฟีเจอร์ใหม่ค่ะมาเฉลิมฉลองกันนั่นชื่อฟีเจอร์ว่าฟีเจอร์ Group Buy ค่ะเป็นฟีเจอร์ใหม่เหมาะสำหรับคนสายเพื่อนสมมุติราคาปกติมัน200 บาทแต่ถ้าหนูไปบวกกับพี่ฟางซื้ออันนี้ด้วยกันไหมมันอาจจะได้ราคาถูกลงอาจจะแบบเหลือชิ้นละ120 บาทอะไรเงี้ย
ก็คือรวมกลุ่มลดกว่า หาเพื่อนมาซื้อด้วยอีกคนก็จะได้ราคาถูกลงไปเลย
ผู้หญิงอย่างพวกเราเนี่ยก็ชอบอยู่แล้วไงของถูกและอันนี้คือมันถูกลงไปอีกแล้วเพื่อนก็ได้ด้วยแล้วว่าเนี่ย work คุ้มมาก
แล้ววันนี้เราก็ต้องมาแข่งกันนี่คือเขาเรียกว่าเราจะต้องมาแข่ง
ยังไงต่อ
Cat Fight ในธีมของฟีเจอร์ใหม่ของ Lazada นี้
แต่น้องไม่ชอบการแข่งขันเลยแต่วันนี้มันต้องแข่งไงมันมีบทลงโทษ
มีบทลงโทษด้วยเหรอ
ใช่ซึ่งน้องยังไม่รู้คืออะไรน้องก็ใครจะอยากทำบทลงโทษ
บทลงโทษคืออะไรคะ แล้วทำไมเอามาให้พวกเราทำล่ะ ก็คิดแล้วแหละว่าไม่อยากแพ้เพราะว่าบทลงโทษของรายการเนี้ยไม่เคยมีดีเลย แล้ววันนี้เราจะต้องหากี่คนคะในการที่เป็นผู้ชนะ
ก็คือคนละ5 คน 5 สินค้า
5 คน 50 ค้า
คือสินค้าอะไรก็ได้ที่เราอยากได้อันนี้เป็นเงินใครเงินทีมงานเนาะเงินทีมงานเนาะ
ตกลงกันให้
ชัดเจนชัดเจน
ละเอียดตั้งแต่ตอนนี้เลยเฮ้ยเจอแล้วเราเริ่มได้เลยปะเนี่ย
เฮ้ย
เริ่มได้เลยไปแล้วนะ
อ่ะเริ่มเลยเหรออ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือเราคิดอยู่ไงว่าเราจะหาใครดีแต่คือนะพี่ฟังนางไม่คิดไงนางไปเลยไง
นี่ค่ะตอนนี้คือ Lazada เขามีแบบแอปพลิเคชันมีฟีเจอร์ใหม่เขาเรียกว่า Group Buy ถ้าเราซื้อด้วยกันเราจะได้ถูกลงช่วยกดให้หน่อยนะคะ เย้เรียบร้อยนะคะขอโทษทีรบกวนเวลาเดทไปกันค่ะ
ครับ
ใครดีอะใครต่อไปดีอะ
สวัสดีค่ะช่วยพี่พาวหน่อยคือว่า Lazada เขามีเป็นฟีเจอร์ใหม่คือให้เราซื้อของได้ถูกลงสมมุติพี่พาวอยากได้ blush on อะเราอยากได้ไหมถ้าเราอยากได้เราซื้อด้วยกันราคาจะถูกลงนี่โอเคเดี๋ยวกดแล้วนะ Group Buy ในแอป Lazada นะก็ Group Buy อันนี้นี่เหลือ109 บาทเฮ้ยถูกมาก กดเลยใช่อันนี้แหละขอบคุณนะไปเร็ว
ใช่ใช่ตรงนั้นเย้ขอบคุณนะคะส่งแต้มแล้วนะคะ
ยังไงดียังไงดีเราต้อง
สวัสดีค่ะฟีเจอร์ใหม่ของ Lazada เข้าไปในแอป Lazada นะคะแล้วก็
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ น้องแล้วกันว่างไหมคะรีบเปล่ามีแอป Lazada ไหมคือว่าเราอยากได้ของ
มันจะมีหูฟังอันนึงใช่ค่ะกดตรงนี้เลย
มีป่ะส่งลิงก์ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขายหูฟังออกแล้วนะคะ
ไปกดได้เลยนะกดซื้อแล้วถูกกว่าขอบคุณนะ
เล่นเปล่าเล่นเปล่าเล่นมานี่เล่นมานี่ชุดเราสีเดียวกันเลยอะนี่เราเป็นแก๊ง 4 คน
ยังไงดียังไงดี ยังไงดี
เดี๋ยวเราส่งลิงก์ไปให้นะแล้วก็แบบช่วยกด accept ให้หน่อยชุดนอนไม่ได้นอนนะคะ <laughs> โอเคได้แล้ว
กดเรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นไหมคะต้องซื้อรวมกัน2คนเท่านั้นถึงจะได้ราคาถูกลงแล้วเราก็จะต้องทำให้สำเร็จเสร็จภายใน24ชั่วโมงนะคะก็จะได้ราคาที่ถูกลงไปเลยเหลืออีก1คนเฮ้ยเราชนะใสๆแล้วโอ้ my god พราว ขอโทษจริงๆอ่ะ <laughs> แม่ค่ะเดี๋ยวนะคะขอรบกวนเวลานิดนึงนะคะพอดีว่าหนูทำแคมเปญกับ Lazada ในรายการ TGIF อะค่ะ
นะคะพอมีเวลาว่างไหมคะ ขอเวลานิดนึงค่ะเขาเรียกว่าฟีเจอร์ใหม่ก็คือทำให้เราซื้อของได้ถูกลงชื่อว่าฟีเจอร์ Group Buy
ก็จะส่งแบบว่าลิงก์ไปให้คุณแม่นะคะแล้วก็คุณแม่ก็แค่กดยอมรับเราก็จะได้ซื้อของในราคาถูกลง
กดได้เลยนะคะกดซื้อได้เลยนาฬิกาในราคาถูกกว่าเดิมขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณนะคะเด็กๆเรียบร้อยครบ5คนแล้วนะคะ
Game over.
ยังไม่ได้ใช้ skill การโน้มน้าวเลยนะเนี่ยไปกินกาแฟรอพราวดีกว่าค่ะ
เนี่ยมันลดราคาตั้งเยอะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะครบแล้วค่ะคนยังเวลาเท่าไหร่ฟังเสร็จยัง พี่ฟังยังไม่เสร็จ บ้าเขาไม่แพ้เขาไม่แพ้เขาแพ้เหรอถามจริง เฮ้ย ไม่เล่นแล้วพอค่ะปิดรายการค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ ไปถามพี่ฟางก่อน เฮ้ยจริงว่าเนี่ยยังไงแล้วคือบทลงโทษคืออะไรพาต้องทำบทลงโทษเหรอ
ให้เอาสาหร่ายแปะฟันค่ะ แล้วก็เดินไปยิ้มให้กับ คนที่เราไม่รู้จัก
เฮ้ยมันไม่ใช่หรอ
ไม่เป็นไรนะโอ้นะแพ้นะ
พี่ฟังมาพี่ฟังมาด้วยกันแล้ว
เดี๋ยวไปถ่าย story ให้
แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดู Lazada Super Party ค่ะในแอป Lazada ด้วยค่ะ
พร้อมนะพาว
ไปแล้วเหรอจริงเหรอมันใช่เรื่องไหมอ่ะว้ายสาหร่ายมาแล้วว่ะ
ปาทุกคนคะ
สปอนเซอร์สาหร่ายอันนี้ควรเข้านะ
นั่งอยู่เต็มเลยอ่ะ
เอาเด็กๆหน่อยเอาเด็กๆหน่อยเขินอ่ะ
เขินเหรอ
เขิน
นั่นไงสองคนที่นั่งอยู่อ่ะ ยิ้มสวยๆ
โทษนะคะโทษนะคะอะไรติดฟันนะคะอะไรติดฟันนะคะ มีอะไรติดฟันปะ มีใช่ไหม มีอะไรติดฟันปะคะ
เขาถึงขั้นแบบอุ้ย
ครบยังเนี่ย
อะไรอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งต้องหนุ่มๆบ้างคนสุดท้ายอ่ะ
หนูไม่น่าผู้หญิง มีอะไรติดฟันไหมคะ มีเหรอ โอเคเดี๋ยวส่องกระจกก่อน โอเคยังจ๊ะไม่ติดฟันอ่ะ เนี่ยให้น้องทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ไม่ใช่ป่ะ
แต่น้องคือแบบจุดยืนชัดเจนมาก น้องจะไม่ยิ้มให้ผู้ชายดู เลือกแต่สาวๆเท่านั้น
อ๋อสาวๆและเด็กเท่านั้น เอาไปล้างฟันดีกว่าค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคนจุ๊บๆ โอ้
ไม่น่าเกลียด
ยอย่างวะ